สวัสดีครับแฟนเพจอุบลสแควร์ทุกท่าน วันนี้พบกับผมเสี่ยปูสายเปย์กับรายการอุบลสแควร์แชร์ค่าข้าวประจำศูนย์การค้าอุบลสแควร์วันนี้เราอยู่ที่อาคาร Foodie Town อยู่ที่ร้านผัดไทยดุสิตธานี วันนี้เราจะมาตามหาผู้โชคดี วันนี้เนื่องจากเทศกาลปีใหม่นะครับ เราจะแจกรางวัลใหญ่ ให้กับผู้โชคดี ส่วนผู้โชคดีนั่งรอเราอยู่ในร้านนะครับ ตามผมเข้าไปแจกเลยครับ สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับผมเสี่ยปูสายเปย์กับรายการอุบลสแควร์แชร์ค่าข้าวประจำศูนย์ค้าอุบลสแควร์โต๊ะน้องคือโต๊ะผู้โชคดี ที่จะร่วมเล่นเกมกับพวกเราวันนี้ เรามีเกมให้เล่นง่าย ๆ เป็นเกมทายภาพ กติกาคือเราจะมีภาพให้3ภาพ ให้น้องๆทายให้ได้ภายใน30วิ ถ้าทายถูกภายใน30วิรับรางวัลใหญ่ของเราไปเลยมูลค่า500 บาทวันนี้ แต่ถ้าทายไม่ถูกเวลาเกินที่มีรางวัลปลอบใจให้ที่มีไข่ให้ล้วงล้วงได้1ใบ ในไข่จะมีเงินรางวัลเป็นเงินสดอยู่ ได้เท่าไหร่ ก็รับกันไปเลย ก่อนอื่นแนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
วินครับ
ชื่อวินนะครับ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้าครับชื่อ
โลดครับ
มาที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
มาบ่อย
ครับ
มาทานประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพักกลางวันก็มาครับ
พักกลางวันมาทาน
ครับ
เมนูที่สั่งประจำคืออะไรครับ
ก็ผัดไทยหมูนี่เลยครับ
ผัดไทยหมู
ครับผม
ส่วนมาด้วยกันนะครับ ประจำด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สั่งเมนูอะไรครับวันนี้
ของผมเป็นหอยทอดทะเลครับ
หอยทอดทะเล วันนี้สั่งเมนูอะไรครับ
เป็นผัดไทยทะเลค่ะ
ผัดไทยทะเลเนาะรสชาติร้านนี้เป็นไงครับถึงได้มาบ่อย
ก็อร่อยครับไม่ต้องปรุงครับ
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะครับ
ครับผม
รสชาติดีมาก พร้อมที่เล่นเกมไหมครับ
พร้อมไหม
พร้อมไหม
เอา
พร้อมมากเลยนะพร้อมมากนั้น
เกมอยู่ฝั่งนู้น
เกมอยู่ฝั่งนี้นะครับเอ๊พร้อม
สักครู่ครับ
จับเริ่มจับเวลาพร้อมนะครับจับเวลา
กี่วิครับ
30วิ
โอเคครับ30 วิครับ
จับเวลาเริ่มครับภาพแรก
จังหวัดอะไรครับ
ภาพอะไรครับอะไรครับขอนแก่นถูกครับ
ขอนแก่น
ถูกต้อง
ถูกครับครับ
สตูลพี่ต้นสตูล
โอเคครับถูกต้องครับสตูลภาพที่3อะไรครับ
จังหวัดอะไรครับ
สอง
ศรีสะเกษ
ว้าว
ถูกต้องครับโอ้โหเวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาไป19 วินาทีครับ
19 วินาทีนะครับโอ้โหวันนี้ผู้โชคดีของเราเล่นเกมสำเร็จนะครับ ก็จะได้รับเงินรางวัลเป็นแจ็คพอตนะครับ วันนี้แจกสูงสุด500 บาทนะครับ รับกันง่ายๆอย่างนี้ครับ ที่ศูนย์การค้าอุบลสแควร์นะครับ กับรายการอุบลสแควร์แชร์ค่าข้าวเพียงคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วนะครับ ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณนะครับผม รับกันไปเลยครับ500 บาท สดนะครับสดๆเลยนะครับ จะถ่ายภาพนิ่งนะครับ โอเคครับ เชิญรับประทานต่อให้อร่อยเลยนะครับรางวัลก็เอาไปด้วยสิครับผมไม่เอาคืนนะผมให้แล้ว ให้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจศูนย์ค้าอุบลสแควร์ พบผมที่ร้านไหนคุณก็จะได้รับรางวัลแบบนี้แล้วก็ทานฟรีกันไปเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจอุบลสแควร์ทุกท่านวันนี้ เราอยู่ที่ร้านผัดไทยดุสิตธานีครับกับเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
ครับรบกวน ที่มาที่ไปของร้านแล้วก็ เมนูประจำร้านมีอะไรบ้างครับ
ที่มาที่ไปก็คือแม่ชอบทานนะคะ
แม่ชอบทาน
ใช่ค่ะแม่จบจากดุสิตธานีแม่ก็เลยมา นำสูตรมา
นำสูตรมาจาก
สอน ดุสิตธานีใช่ค่ะแม่เรียนจบมาจากดุสิตธานี
ดุสิตเลยทันทีเลย ครับเม
ก็เลยมาเปิดที่นี่
นูเด็ดประจำร้าน
ก็ตอนนี้ยังมีแค่เมนูผัดไทยกับหอยทอดค่ะ
ครับมีเมนูแนะนำไหมครับมีโปรโมชั่นอะไรไหม
ก็เริ่มต้นที่50 บาททุกเมนูค่ะทั้งผัดไทยแล้วก็หอยทอด
เปิดเวลาเปิด
เวลาเปิดก็คือ10 โมงเช้าค่ะปิดประมาณ2 ทุ่ม
10 โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งร้านอยู่ที่
อยู่ที่อุบลสแควร์ค่ะ
อย่าลืมนะครับนึกถึงผัดไทยนึกถึงผัดไทยร้านดุสิตธานี ที่อาคารฟุตดีทาวน์ศูนย์การค้าอุบลสแควร์เท่านั้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อุบลสแควร์แชร์ค่าข้าว